ทริปนี้เรานอน สาม โรงแรมนะครับ ที่ Comfort Hotel นี้ที่สนามบินเนี่ยหนึ่งคืน ที่ Nagoya เราจองไว้ สาม คืน ชื่อโรงแรมโซเทสึนะครับ ส่วน Takayama อีก สาม คืนเราจองชื่อโรงแรมว่า Resident Hotel Takayama Station นะครับ พูดถึง Comfort Hotel ที่สนามบินก่อนนะครับ Comfort Hotel เนี่ยใกล้สนามบินก็คืออยู่ในสนามบินเลย อยู่ติดกับทางเชื่อมเลยนะครับ ทางเชื่อมปุ๊บมีสกายวอล์คเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นสะดวกออกจากโรงแรมปุ๊บเจอสกายวอล์คถึงสนามบินเลย โรงแรมที่ สอง ก็คือโรงแรมโซเทสึที่ Nagoya นะครับ โรงแรมนี้ทำเลดีนะ อยู่ตรงข้ามกับตึกเมนเทสึเลยนะครับ จะขึ้นบัสไปที่อื่นจะลงบัสมาจากสนามบินเนี่ยก็สะดวกนะครับ แต่ด้วยความที่ด้านล่างเนี่ยเขาเป็นมิสเตอร์โดนัทนะครับ อาหารเช้าเขาก็เลยผูกพ่วงมากับมิสเตอร์โดนัท breakfast set ส่วนตัวผมมันเฉยๆ มันได้โดนัทสองชิ้น กาแฟ หนึ่ง แก้ว เรียกได้ว่ารองท้องได้แหละ แต่ว่าอาหารเช้าที่อื่นๆที่ผมเคยไปพักมาเนี่ยมันดีกว่านี้แหละ เพราะฉะนั้นโรงแรมนี้ก็ทำเลดีแต่อาหารเช้าอาจจะเฉยๆนะ โรงแรมถัดมาที่ทาคายาม่าอีกสามคืนคือ Resident Hotel Takayama Station โรงแรมนี้โห เอาไป สิบกะโหลกเลยครับโคตรดีเลย ห้องดีห้องพักกว้างใหญ่สะอาด แยกเป็นสัดเป็นส่วน ห้องนอนก็มีโซนห้องนอน ห้องน้ำนี่แยกห้องสุขากับห้องอาบน้ำแยกออกจากกัน มีครัวแบบเต็มรูปแบบเลยทำปิ้งย่างชาบูอุปกรณ์นี่มีหมดเครื่องซักผ้าก็มีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีประดับอย่างเดียวนะเขามีเจลบอลไว้สำหรับซักผ้าให้เลย